เบื้องหน้าของตาโขนเต็มไปด้วยความสยองที่รอการพิสูจน์ แต่เบื้องหลังนั้นทีมงานทุกคนก็ต้องพิสูจน์ในความทุ่มเทสุดกำลัง เพื่อให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สมจริงที่สุด
เราก็ต้องลงไปเลยครับลงไปที่ด่านซ้ายบ่อยมากน่าจะมีประมาณมากกว่าหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งคือถ้ารวมถ่าย ทุกอย่างน่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนเรากลับไปที่ด่านซ้ายบ่อยกว่ากลับบ้านอีก
เป็น จังหวัดที่มีความเฉพาะของตัวเอง สมบูรณ์มากๆ ไม่ว่าจะธรรมชาติหรือผู้คนหรือวัฒนธรรม ผมว่าเป็นจังหวัดที่แบบมันดีมากๆ
อีกหนึ่งสิ่งที่ท้าทายก็คือการหา location ในพื้นที่จริงของอำเภอด่านซ้าย ซึ่งหลาย location ก็ถูกค้นพบเกือบจะนาทีสุดท้าย
จังหวะที่กำลังจะเลี้ยวรถกลับหันไปมองในป่าหนึ่งอ่ะมันมีโรงเพาะอยู่ล้างๆอยู่ตรงนั้นหนึ่งอันมันคือภาพที่อยากได้เลยบ้านมอสอยู่ห่างจากเนี่ยแค่กิโลเดียว ไม่เคยเห็นมอสมอสพี่มีผมไม่นี่ผมไม่เคยเห็นเลยพี่ว่ามันมีโรงเพาะอันนี้อยู่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่มันเขาเขาคงคิดไว้แล้วมั้ง
เป็นซีนที่มีอุปสรรคเยอะที่สุดคือซีนในโรงเพาะชำเป็นซีนที่รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายแต่ว่าทำไมมันยากจังกว่าจะผ่านไปได้เป็นอุปสรรคที่ไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันช้าไปหมดเลยต้องเบรกกองนู่นนี่อะไรครับมันคือซีนนั้นเลย
และอุปสรรคที่ยากที่สุดก็คือ เรื่องฟ้าฝนที่ทำให้ทุกคนในกองถ่ายประหลาดใจมาจนถึงทุกวันนี้
ฝนตกลงมาแบบแรงมากแบบตกกระหน่ำเลยอะแต่เราก็ถ่ายต่อท่ามกลางเสียงฝนที่มันกระหน่ำลงมาแต่ยังไม่รู้เลยว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะแบบเราต้องพากย์เสียงไหมอันนี้คือเป็นสิ่งที่กังวลมากแล้วมันเป็นซีนที่มีความแบบ ต่อปากต่อคำกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นซีนหนึ่งเลยนะที่เป็นซีนยากของเดียเหมือนกันอะ
อย่างก่อนที่เราจะ ถ่ายทำอ่ะเขาก็จะบอกว่าเหมือนประกาศกันทุกคนนะคะที่นี่เป็นที่แบบเป็นเขตธงแดงนะคะฝากทุกคนดูธูปให้ด้วยนะว่าธูปที่หนูปักไว้อ่ะมัน มันใกล้หมดหรือยังเพราะว่าใกล้หมดแล้วอ่ะแบบให้วอลมาบอกแล้วหนูจะได้ไปต่อธูปแล้วอยู่ๆฝนตกแล้วคนก็วอลกลับมาว่าธูปหมดครับพี่ซึ่งเราก็ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับธูปหมดเขาบอกว่าที่แบบนี้มันมันมันมีเจ้าของแล้วก็เหมือนต้องขอว่าขอมาถ่ายทำอย่างเงี้ยพอธูปหมดมันเหมือน มันเหมือนสัญญาหมดนะฮะพักอยู่ประมาณสามชั่วโมงเพื่อรอให้ฝนหยุดพอฝนหยุดก็ปักธูปใหม่โอเคราบรื่น
เทคหนึ่งค่ะ
ครบหรือยัง ครบหรือยัง เออ จะได้รันทีเดียว จะได้บอกทีเดียว
ก็อยากให้ทุกคนมาเบิงตาโขนหลายๆนะครับ เบิงในสิ้นปีนี้แล้วก็ได้เบิงกันทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ
อยากชวนทุกคนนะคะมาดูตาโขนในโรงภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีความลึกลับ มีความลุ้นระทึก มีเรื่องของประเพณีเข้ามาสอดแทรกด้วย คิดว่าแบบทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างผสมกันอย่างลงตัวมากๆเลย
ทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเฮาก็แสดงเต็มที่ทุกคนเต็มที่กับงานชิ้นๆนี้แล้ว
ผมเป็นพี่น้องสุคนนะครับ มาเบิ่งหนังตาโขนนำกันครับ ก็เป็นหนังของจังหวัดเลยนะครับ ที่ไปถ่ายทำที่จังหวัดเลยแท้ๆเลย
ฝากดูหนังตาโขนของหนูด้วยนะคะ
นี่คือความเชื่อที่คุณจะได้เห็นกับศรัทธาที่ต้องพิสูจน์กว่าจะมาเป็น ตาโขน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์